ท่านสาธุชนกำลังเปิดคลื่นเสียงรับฟัง จากสถานีวิทยุ วัฒนธรรมและการท่องเที่ยว หนึ่งร้อยเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ วันนี้ตรงกับวันพระ ศุกร์ที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้น แปดค่ำ เดือนเจ็ด เบื้องต้นเสนอพุทธภาษิตบทว่า จิรัปปวาสิง ปุริสังทุรโต โสธิมาคตัง ยาติมิตตา สุวัฏาจะ อภินันทันติอากตัง ตเทวะ กตปุญญัมปิ อัสมา โลกาปรังคตัง ปุญญานิปฏิคันหันติ ปิยังยาติวะอากตัง แปลเป็นภาษาไทยมีความหมายว่า ญาติมิตร และสหาย ย่อมยินดีต้อนรับบุคคลผู้จากไปเสียนาน กลับมาด้วยความสวัสดีชั้นใด บุญที่บุคคลทำไว้แล้วก็ฉะนั้น ย่อมคอยต้อนรับบุคคลผู้จากโลกนี้ไป เหมือนญาติ คอยต้อนรับบุคคล อันเป็นที่รักฉะนั้น ก็น้อมน้อมคุณพระศรีรัตนตรัย และก็ความสุขความเจริญในธรรม จงมาเกิดมีท่านได้ท่านผู้ฟัง ทุกคนทุกท่าน รายการ ธรรมะประจำวันพระนี้ ก็มาพบกับท่านผู้ฟัง วันนี้ก็ถือว่าเป็น กึ่งกลางเดือนแล้วนะ ของเดือนมิถุนายน วันนี้สิบสี่ต่อเช้าสิบห้า วันนี้วันศุกร์ <laughs> วันศุกร์ ฟัง <coughs> วิทยุ เวลาพ่อฮอทวีปุณสมบัติท่าน คุยกับแฟนรายการบอกว่า ว่าจะเช้านะมีเสียงไก่ขัน แล้วก็ทักทายกันว่า สวัสดี ทุกคนที่เป็น ครอบครัวท่านผู้ฟังทุกคน ที่เป็นครอบครัวร้อยเจ็ดห้า แสดงว่าเป็นครอบครัวใหญ่ <laughs> เช้าเช้านี่มีคนในครอบครัวโทรกันมาไล่ซ้าย แล้วก็พ่อ ทวีก็ทักทายไปทั่ว ตั้งแต่ เมกาขนมจีบซาลาเปา <laughs> หน้าวัด ไปถึงนู่นเลยข้าวแกงหน้าอำเภอป่ายอม แถว ลีน้อยแถวระโนด ตัวจบเม็ด <laughs> จะอวดเข้าไป เรียกครอบครัวใหญ่ไปไล่ตี ที่นี่ถ้าพูดถึงเรื่องครอบครัวท่านผู้ฟัง จริงๆแล้วธรรมะนี่มัน มีอยู่ทุกที่ แต่ว่า พื้นฐานของธรรมะจริงๆมาจากสถาบันครอบครัว ปัจจุบันนี้ยุคสมัยเปลี่ยนไป โครงสร้างทางสังคมหรือว่าครอบครัวจะมีมากมายหลายรูปแบบ ซึ่งแตกต่างจากโครงสร้างสังคมสมัยก่อน ถ้าเรานึกภาพก็ คนแต่แรกก็เป็นครอบครัว ที่อยู่กันตามตองรายปลายหน้า อยู่กันหลายคนนะบ้านหลังบ้านหลังใหญ่ๆแต่พอครอบครัว ยุคสมัยใหม่นี้ ก็มีความเปลี่ยนแปลงไปตาม เหตุการณ์ของโลกของสังคม ประเภทแรกเขาเรียกว่าครอบครัวเดียว ครอบครัวเดียวนี่หมายถึง สามีภรรยาที่ใช้ชีวิตอยู่รวมกันโดยไม่มีบุตร หรือไม่มีลูก เดี๋ยวนี้เลยจะมีมากขึ้นประเภทครอบครัวเดียว นี่ มีเพิ่มขึ้นทุกวันเลย นะ ทีนี้ครอบครัวคนเดียว นี่ก็มีเหมือนกัน คนที่อยู่ตัวคนเดียว เมื่อก่อนอาจจะอยู่เป็นครอบครัวแต่พอภายหลังนี่ เมื่อคนในครอบครัวแยกย้าย หรือว่าเกิดกรณีหย่าร้างกับสามีภรรยา จนเหลือตัวคนเดียว <laughs> ก็มีเหมือนกัน แต่บางคนก็ก็พอใจนะ เขาบอกว่าอยู่คนเดียว เป็นโสดมีความสุข อะไรที่เพลงโบราณก็ว่า อยู่คนเดียวเป็นโสดมีความสุขที่ไม่สนุก อยู่เป็นคู่สนุก มีความสุขแต่ไม่ เป็นสุขอะไรนั่นเอง <laughs> ความแตกต่างคนโสดคนคู่ แต่คนตัวคนเดียวนี่มีมากขึ้นอยู่ ประเภทครอบครัวขยาย ครอบครัวขยายหมายความว่า มีคนอื่นเข้ามาอยู่ในบ้านเพิ่มขึ้น อย่างเช่นเรามีการแต่งงานก็มีเขยมีสะใภ้ เข้ามาอยู่ในบ้าน นี่เราเรียกว่าขยายกัน <laughs> นะครอบครัวขยาย ก็ตามยุคตามสมัยท่านผู้ฟัง นะแต่ที่บอกว่า ถ้าเป็นครอบครัวแต่แรกครอบครัวโบราณนี่มันจะมีความอบอุ่นดีนะ มีปู่ตายายยายอยู่ในบ้าน คอยเป็นที่ปรึกษาหารือ พ่อแม่ก็เป็นกำลังหลักในครอบครัว ในการ เป็นผู้ หารายได้เข้าครอบครัวเป็นหัวเรี่ยวหัวแรง เด็กๆลูกลูกหลานๆก็อยู่กันอย่าง อบอุ่น น่าชื่นตาบาน นะ ทีนี้ถ้าพูดถึงคนโบราณนี่ สังคมไทยเราจะมีความเชื่อมากมายหลากหลาย เริ่มต้นตั้งแต่การ แต่งกายก็เป็นความเชื่อนะ วันนี้จะพูดถึงความเชื่อของคนโบราณว่าธรรมะท่านผู้ฟัง ความเชื่อของคนโบราณนี่ก็ว่า ถ้ามีญาติพี่น้องเจ็บไข้ไม่บาย เราไปเยี่ยมไข้นี่เขาห้ามใส่ชุดดำ <laughs> ใช่ที่เป็นแบบนั้นนะ เพราะมีความเชื่อว่า การใส่ชุดดำไปเยี่ยมคนไข้นี่เหมือนกับ เป็นทุกข์ นะ เพราะธรรมเนียมนิยมของ คนไทยเราเวลาไป งานศพ ไม่ว่าจะเป็นงานวันรดน้ำศพงานช่วงมาเป็นกุศลศพ หรือช่วงการฌาปนกิจศพ การนิยมใส่ เสื้อผ้าแต่งกายด้วยชุดดำ เพราะฉะนั้น การไปเยี่ยมผู้ป่วยคนแต่แรกก็เชื่อว่าไม่ควรใส่ชุดดำ เพราะเป็นการแจ้งผู้ป่วยให้ได้เร็วขึ้น อย่างนี้ก็เป็นความเชื่อนะ ทีนี้เวลาไปเยี่ยมผู้ป่วยก็เราไปที่โรงพยาบาลใช่ไหม พอไปโรงพยาบาลก็เกิดความคิดขึ้นมาเรา เคยเคยเคยมีใครตามไหมว่าใส่ พยาบาลหรือแพทย์ หมอนี่ต้องใส่ชุดสีขาว <laughs> อันนี้ก็เป็นสีเพราะสีขาวนี่ เป็นสีของความสะอาดและบริสุทธิ์ นั่นคือสัญลักษณ์ของสี การแต่งกายนะ ชุดยูนิฟอร์ม พยาบาล หรือแพทย์หรือหมอนี่ก็มีจิตใจที่บริสุทธิ์ จิตใจสะอาดในการ ช่วยเหลือ ไม่เลือกที่รักไม่พลักที่ชัง เวลาคน ป่วยเข้าโรงพยาบาลไม่ว่ากรณี อุบัติเหตุฉุกเฉิน หรือว่าเจ็บไข้ ตาม วัย การชราภาพหรือโรคภัยเบียดเบียนนี่ ก็ให้ความสำคัญ ในการดูแล เพราะถือว่า จิตใจดีจิตใจสูงก็เลยมีสัญลักษณ์คือ เสื้อสีขาว แต่ถ้าเราสังเกตนะแต่ละอาชีพนี่ก็จะมี จุด ที่เป็น ลักษณะเฉพาะ เพื่อให้สังเกตได้ นี่ก็คือมี ข้อถกเถียงกัน ในยุคนึงนะ ตอนนี้ก็ซาลงแล้ว ที่ว่ามีเด็กประท้วง ว่าไปโรงเรียนไม่ต้องแต่งชุด วันก่อนตันปลัดวิเชียรชุมทองแชร์ข้อความในไลน์มาให้อ่านเลย หรือว่าแชร์คลิปวิดีโอที่คนหนึ่งก็พูดให้แง่คิดดีว่า ถ้ามาจำเป็นไหมการแต่งชุด เป็นระเบียบ หรือชุดยูนิฟอร์มของแต่ละหน่วยงาน ของแต่ละ บุคคลที่ทำหน้าที่นั้นๆ ตอบว่าก็ยังจำเป็นอยู่ เพราะอะไร ท่านยกตัวอย่างว่าสมมติว่าตำรวจ เราไม่พูดถึงตำรวจนอกเครื่องแบบนะ ข้าราชการตำรวจ ไปทำหน้าที่ บางที่ถ้าไม่แสดงตนไม่แสดงตัวไม่แสดงไม่คนไม่จับนี่ ผู้ร้ายหรือว่าคนร้าย อาจจะเกิดการ ต่อสู้หรือไม่เชื่อ บางทีตำรวจก็ต้องแสดงตัวหรือแต่งตัวเต็มยศ หรือบางครั้งเวลามี มีงานมีการ งานราชพิธีอะไรนี่ เป็นการให้เกียรติต่อสถานที่ให้เกียรติต่อบุคคล หรือแพทย์พยาบาล เนี่ยถ้าเราก้าวมาโรงพยาบาลบางที่ กรณีฉุกเฉินมันติดกล่าวเลย ไม่รู้ยันไปตามใครถ้าคนแต่งตัวเหมือนกันหมดเสื้อเขียวเขียวลายลาย ต่างๆนี่ ก็ไม่รู้ว่าจะไปปรึกษาหรือไปตามใครแต่ถ้าเกิดว่ามีชุดยูนิฟอร์มนี่ก็รู้เลยว่าอ๋อ คนนี้เป็นหมอคนนี้เป็นแพทย์คนนี้เป็นพยาบาล หรือ เอ่อนักเรียน แต่ว่ายกเว้นกรณีต่างประเทศนะที่เขาเปิดกว้าง แต่ส่วนใหญ่แล้วนักเรียนนักเรียนไทยนี่เร่งพูดถึงนักเรียนไทย ถ้าเกิดไม่แต่งกายเป็นชุดเป็นรูปแบบที่เหมือนกัน บางครั้งลูกหลานเราไปโรงเรียนอาจจะไม่ถึงโรงเรียนก็ได้ <laughs> ไปเที่ยว เล่นเที่ยวเซฟเลยอยู่ตาม ยานสถานบันเทิงก็ได้ เนี่ย เพราะก็เลยไม่บอกแต่ถ้าเกิดว่าแต่งชุดนักเรียนแล้ว ยังไปเที่ยวถึงเวลาเรียนไม่เข้าเรียน พอคนแรกก็เกิดความสำนึกขึ้นมา หรือบางทีคนไหนที่กล้าพูดกล้าตักกล้าทวงว่าอ๋อ แล้วลูกไม่ไปโรงเรียนเลยป่านนี้แล้วอะไรปะเนี่ย นี่ก็ช่วยได้เหมือนกัน ในระดับหนึ่ง ท่านกว้าง รวมความว่าชุดหรือเครื่องแบบการแต่งกายนี่ ที่ว่าต้องเหมือนกันหรือเป็นระเบียบ ก็ได้แยกแยะในการทำหน้าที่ ของบุคคลนั้นนั่นเอง เนี่ยท่านกว้าง เอาทีนี้เด็กเดียวพูดถึง เรื่องของชุดเลย ทีนี้ถามว่า นอกจากพยาบาลนี่จะมีแพทย์ที่เขาผ่าตัด ท่านผู้ฟังเคยสังเกตไหม หรือเคยเห็นใช่ไหมคนที่อยากผ่าตัดหรือเคยเห็นในรูปในข่าวนั่น ใช้ต้องใส่เสื้อสีขาวเอ้ยสีเขียว ก็บอกว่าเฮ้ยตีใส่เสื้อสีเขียวหรอถ้าใส่เสื้อสีขาวนี่ เวลาผ่าตัดเลือดมันจะผุง หรือว่าจะโดนเลือดของคนไข้คนป่วย เวลาไปซักนี่ซักยาก หรือซักไม่ค่อยออก แต่ถ้าเป็นสีขาวนี่มันก็ เออถ้าเป็นสีเขียวนี่ มันก็ดูแลทำความสะอาดอาย หรือก็พิสูจน์แล้วว่าสายตาของคนเรานี่ เมื่อใจสายตานานๆมากๆนี่ ถ้าเราลองมอง วัตถุหรือสิ่งที่เป็นสีขาว เนี่ย ภาพนั้นจะติดตา เป็นแสงสว่าง หรือปรากฏการณ์ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า after image การที่เราจองสีอะไรนั่นนี่พอหันไปจองสีขาว สีที่ตรงข้ามออกมาคือ มันจะทำให้เกิด ปัญหาในการมอง แต่ถ้าเป็นสีเขียวนี่ไม่ปลื้ม นะ มันไม่ทำให้ตาลายหรือไม่ทำให้มึนงง สีฟ้าก็ได้สีเขียวก็ได้ ทำให้บายตานั่นเอง <laughs> นี่คือ เหตุผลในไง เอาความเชื่อของคนแต่แรกประการต่อมาเรียกว่าสัตว์ในบ้านที่อยู่ข้างประตู บางทีก็ปักทูปักทู บีบปักทูนี่ไปไล่ตัวล่ะ จิ้งจก คนโบราณเชื่อว่าถ้าจิ้งจกทัก อย่าออกจากบ้าน เพราะลางไม่ดี แต่นี่โยส่วนใหญ่คงจะ ไม่ได้สนใจหรอก <laughs> ทักก็ทักไป เรามีธุระมีนัดก็ต้องไป แต่ข้อดีก็คือว่าถ้าเชื่อโบราณไว้ พอจิ้งจกทักนี่ทำให้เรามี สติมากขึ้น เพิ่มความระมัดระวังมากขึ้น ไม่ว่าการจ่ายรถจ่ายเรือหรือว่าการ พูดจากับบุคคลต่างๆให้มีสติรอบคอบมากขึ้น เนี่ย ข้อนี้ก็ นำมา รักษาไว้ก็ดีเหมือนกัน ถ้า จิ้งจกทักก่อนออกจากบ้าน หรือคนโบราณเชื่อว่าถ้าตุ๊กแกร้องเวลากลางวัน อาจจะเป็นลางร้าย เพราะตุ๊กแกปกติเนี่ยจะร้องเวลากลางคืน นะ แต่ในทางดีก็มีเหมือนกัน ก็บอกว่า ถ้าตุ๊กแกร้องนี่เหมือนกับปู่ตายายายมาคอยคุ้มครองลูกหลาน ให้พ้นจากภัยอันตรายต่างๆต่อมาความเชื่อบอกว่าถ้านกแสก มาเกาะที่หลังคาบ้าน เนี่ยจะเกิดเหตุร้ายลางร้าย นกแสกเป็นนกอัปมงคล ก็เชื่อไปนั้นนะ แต่ว่าท่านผู้ฟังอย่าไปกล้าทิ้งนะ ปล่อยเป็นธรรมชาติ <laughs> ความเชื่อก็ส่วนความเชื่อธรรมชาติก็ส่วนธรรมชาติ นะ หรือถ้าท่านเดินทาง ไม่ว่าจะเดิน เท้า รถถีบรถเครื่อง หรือว่า รถอะไรก็แล้วแต่ที่ว่าไม่มีหลังคา หรือว่าไปนั่งตรงไหน ปรากฏว่า มีนกมาใต้ใช่ หรือจะเล่งบ้านเราเรียกว่านกขี้ใส่หัว <laughs> คนโบราณก็ว่าให้หยุดการเดินทางก่อน ข้างหน้าอาจจะมีปัญหา หรือว่าจะไปติดต่อธุรกิจพูดจากับใครอาจจะไม่ไม่ไม่ผ่าน อาจจะมีอุปสรรค นะเขาเชื่อแบบนั้นนะ หรือความเชื่อว่า ถ้าอยู่ดีๆ ตัวเงินตัวทองเข้ามาในบ้าน เนี่ยบ้านเราเรียกว่าเล่น ก็บอกถ้าตัวเงินตัวทองเข้ามานี่ ให้พูดดีอย่าพูดหยาบ <laughs> เออ คนปากกลางนี่ตัวเงินตัวทองก็เรียกเหี้ยใช่ไหม <laughs> กลายเป็นคำด่าจนติดปากเลย บางทีก็ไม่ได้กลายเป็นคำหยาบหรอก เป็นคำที่เด็กวัยรุ่นชอบพูดกัน ส่วนคนโบราณก็บอกว่าให้พูดคำดีๆให้พูดสิ่งที่ สิ่งที่เป็นมงคล แต่ว่าอย่าจับกัวนะ คนปากใต้เราไม่น่าเล่นปากกัวกลิ้งหมด <laughs> ปล่อยเป็นธรรมชาติมั้ง นะ ก็ว่ากลางคืน ถ้าได้ยินเสียงร้อง เสียงใครร้องก็ตาม ที่ไม่ใช่คนที่รู้จัก อย่าไปขานรับ หรือบางครั้งเสียงนั้นมาเรียกออกชื่อเรา ก็จะไปขานรับ เพราะเชื่อว่าเป็นเสียงของวิญญาณ ที่มาลอกมาล่อนมาเชิญวิญญาณให้เข้าบ้าน นะอันคนโบราณก็ว่าอย่าขานรับเสียงกลางคืน นะ นอกจากว่าคนรู้จักนะ ก็มาตุรา แต่เดี๋ยวนี้ถ้าตุรารุ่นนี้จะตรวจสอบมาก่อนหรือว่าส่งไลน์มานะ คนที่มีไข้ที่ริมฝีปากข้างหลัง ให้ระวัง คำพูด อ่าก็ว่าคนมีไข้ที่ปากจะเป็นคน พูดไม่คิด นี่ก็โทษนะก็มีไข้ที่ปากอันนี้แรงถึงความเชื่อคนแต่แรก <laughs> นะอาจจะไม่จริงเสมอไปก็ได้แต่ว่าก็ว่าไว้วันนั้น คนที่มีลักษณะปุ่มยิกคอสั้น หน้าสั้นคอสั้น มักจะเป็นคนเจ้าชู้ อันนี้น่าจะไม่จริงมั้ง เพราะคนเจ้าชู้ไม่ได้อยู่ที่หน้าเสมอไปอยู่ที่ใจมากกว่า <laughs> นะ คนใบหูใหญ่มักจะร่ำรวย อ่าใครหูใหญ่หูเท่ามั้ง <laughs> มีบุญวาสนา แต่ เท่าที่สังเกตนี่ คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องจริงคนที่หูยานส่วนมากอายุยืนไป นี่เวลาไปทำบุญคนสูงอายุคนแก่ท่านพวก ส่วนมากคนหูยาวหูยานเนี่ยอายุยืนไป เก้าสิบว่าร้อยว่า นะ นี่หู หรือว่าชาวพุทธเราเห็นไหมเวลา สังเกต หูของพระพุทธเจ้า ที่เขาปั้นก็วาด ส่วนใหญ่วาดหูยาวไป หูยาวนิ้วยาวแต่นิ้วเสมอกันนะปลายนิ้วเสมอกัน คนที่พูดจาไล่เสียง ในการพูดคุยครั้งเดียว เขาว่าคนไล่เสียงขอบอยาก เดี๋ยวเสียงสู้มั้งเสียงต่ำมั้งเสียงแม่มั้งเสียงตาวงเสียงต่ำเสียงตุ่มมั้ง ยกเว้นนายนั่งตะลุงนะอันก็เป็นความสามารถพิเศษ แต่บุคคลปกติทั่วไปถ้าเกิดเราพูดไล่เสียงนี่ขอบอยาก แสดงว่า ไม่มั่นคงหรือว่ามี ไอ้ไรเป็นแป้น หรือคนใต้เราเรียกว่าเลี่ยมโลโกลิต เลี่ยมโลโกลิตนี่เลี่ยมแล้วยัง ยังลิดแล้วนะ <laughs> ปกติเราก็บางหน่วยเลี่ยมไปแล้วแต่พอลิดก็ ยิ่งเลี่ยมมาเข้าไปเลย แต่มีคนหนึ่งพูดน่าคิดว่าคนที่ว่า เหลี่ยมจริงๆไม่ใช่เหลี่ยมหรอกคนที่เหลี่ยมจริงๆคือกลม อาตมาเคยถามมันใช้ใช้ คนกลมที่ว่าเหลี่ยมว่าคนเหลี่ยม ก็บอกคนกลมนี่ มันกลิ้งไปไหนไป เออพูดจากลับกลอกโลกล่วงไปได้เรื่อยๆไปได้เรื่อยเลย เรื่องที่เขาบอกปลาให้ใช้สเก็ตลื่นเลยยังใช้สเก็ตล่ะ ชุบน้ำมันกัน <laughs> อ่านี่กบอยาก คนหัวลาน มักจะ เจ้าชู้นะหัวลานหัวลานแบบไหน เคยนำเสนอแล้วเมื่อ สองสามปีก่อนแต่ผมก็ไม่รับจำได้ไม่นานแล้ว อะไรอ่ะ ตุงมาลง ดงจางข้าม งามตีโพจะดูตีเพลงนะมัน <laughs> ไอ้เนี่ย มีแล้วแบบเรียกว่าแบบกุนช่าง นะ เด็กที่เกิดในบ้านเกิดมาแล้วมีปาน โดยเฉพาะปานแดง ก็เชื่อว่าเด็กคนนี้ ชาติที่แล้วเคยเกิดในตระกูลนี้ แล้วก็มีวาสนาที่เกี่ยวพันกัน มาเกิดในตระกูลนี้เหล่า เนี่ยเขาถึง ตกปลายปูนแดงเอาไว้ นะ ปลายทุนคนที่เรียกว่าปลายต้านเอาไว้ เคยมีเรื่องราวนะบุคคลคนหนึ่งที่ระลึกชาติได้นี่ แต่เป็นเรื่องราวของ พี่น้องชาวภาคอีสาน เคยเล่เขาไปออกรายการ ที่สิบ ตอนนั้นหลายปีละ คนคนนี้นี่ เคย เป็นกุนโจรเจอดัง แล้วก็มีปาน พอวันตายนี่ญาติพี่น้องก็เอาปูนแดงไปไป พอเด็ก ที่เกิดมาไม่ระลึกชาติได้พอเป็น โอ้โหนะโจรคนนั้น มาเกิดในตระกูลนี้ตระกูลนั้น บอกเนี่ยมีปานเหมือนกันเลยตอนดีว่า ก็ไปไป กับเรื่องนี้มันมันแปลกแต่ก็ มีความน่าเชื่อมีเหตุมีผลพอสมควรเหมือนกัน การกลับชาติมาเกิด ปานแดง อ้าวทีนี้เรื่องของต้นไม้มั้ง ก็บอกว่าห้ามปลูกต้นไม้ ที่วัดปลูกมาแล้วคือเอาเอาต้นไม้ที่วัดมาปลูก อ๋อ เด็กยุคนู้นสมัยนู้นผมคงจำไม่จำได้ไหมที่ว่า ก็นิยมปลูก บวชบอนซี่กัน อ่านึกออกนะ เหมือนสองสามปีก่อน บอนซี่ อาตมานี่ปลูกไว้หลายต้นเหมือนกันที่วัด โยมก็บางก็หลายคน บางคน ไม่ก็นะรักเลยก็ยัง <laughs> สมัยนั้นยืนร่วมกันมาต้นหลายบาท นะ นี่ข้างวัดนี่ อ่า ลูกหลานของ นุ่มตอกวัดสมัยนั้นนะ เห็นในกล้องวงจรปิดมีคนมายก บ่อนที่ไป ตรงสามปีก่อนนะ <laughs> เนี่ย แต่ว่านี่เขาเล่งถึงต้นไม้ในวัดเนี่ยไม่ควรจะเอาไปปลูกที่บ้านก็เป็น เป็นความเชื่อหรือว่า มาเตกจัน อักอะไรเป็นวักอักอะไรเป็น ไม่ควรจะเอาไปไว้ที่บ้าน นะเพราะฉะนั้นญาติโยมคนไหนที่ยิบ จามจรวัดไปเอารถมาคืนกันนะ <laughs> หรือว่าโต๊ะเก้าอี้ที่ ยิบติดไป เอามาคืนกัน นะ เคยมีเรื่องราวพอตันพรหมเจ้าวัดวัดวันสวน ท่านบอกว่า ตู้ ก้องวัด เวลามีงานมีการที่เขาทำพิธีที่ปลานางทวดเตียงหรือว่าตู้ยาวๆมันน่ายไปนาน ท่านก็ว่าเจิบไม่ห้าไม่ปบ ว่าหน่วยงานราชการไหนเทศบาลเอาไปไหมหรือ เคยทำบุญบ้านแล้ว มันหายไปไหนหาไม่พบ ผ่านไปตรงสามปี มีบ้านหลังนึงนิมนต์ท่านไปทำบุญบ้าน พอว่า ไปสวดมนต์ท่านเอ็น ในครัวนะ ก้าวไปกับเอ็นในครัว ท่านถามว่าอันว่าแกลนก้องวัดไหม ท่านจะเอามาหนามันนะครับ ว่าเอามาแล้วไม่ได้คืนที่ ว้า กี่ปีแล้วนี่ สามสามปีบ้าแล้ว <laughs> วันนี้วันนี้เดี๋ยวไปคืน <laughs> เป็นเรื่องตลกเหมือนกัน เกิดขึ้นมาแล้วคือบางทีเจ้าของบ้านไม่ได้เจตนาจะลักขโมยหรอก แต่ว่า เอาไปจ่ายจนลืมมัน จนลืมจนเพลิน นี่กันเล่งเราทุกคน ตู้เก้าอี้ของโรงเรียนกับของวัดนี่สลับกันมั่ว บางที ตู้เก้าอี้ของโรงเรียนมาอยู่ที่วัดตู้เก้าอี้ของวัดมาอยู่ที่โรงเรียนไปอยู่ถึงกันนี่ แต่วันนี้ก็เล่นเรื่องต้นไม้เอานู่ไปถึงเรื่อง สิ่งของล่ะ ห้ามตัดผมวันพุธนี่ความเชื่อห้ามตัดผมวันพุธเนี่ยจะเป็นอัปมงคลกับชีวิตคนแต่แรกเขาเชื่อนักเชื่อนะแต่ปัจจุบันนี้ไม่ก็เชื่อได้แล้ว เอารอวันพุธนี่เป็นวันตรัสรู้ การตรัสรู้คือถ้าไปตัดวันพุธนี่ก็ถือว่าตัด ยอด แห่งความรู้หรือว่าตัดจุกโกนจุก วันพุธ นะ คนแต่แรกเขาไม่ตัดผมวันพุธ เรื่องตากระตุก ตากระตุก คนแต่แรกก็ว่าอะไร ขวารายซ้ายดีใช่ไหมทุกคน ตาข้างขวานี่เป็นหลังรายตาข้างซ้ายนี่เป็นหลังดี นะว่าแบบนั้น นะ ทีนี้ ถ้าเกิดว่า ก้าวป่า ไปหากอง คนออกจากบ้านนี่ควรจุดธูปจุดเทียนไหว้พระก่อน เพื่อป้องกันพยานอันตราย นะ แล้วก็ถ้าไปพบสัตว์ป่า แปลกๆนี่อย่านำมา เป็นตัวอัปมงคล เรื่อยๆสัตว์แปลกๆสัตว์ป่า ตัวนิ่มไหม <laughs> สัตว์สงวนแต่ดวงเหงามา เออตุก ตุกของคนโบราณเหมือนกัน นี่แสดงว่า คิดดีเหมือนกันคนโบราณคนแต่แรก นะให้เรารู้จักอนุรักษ์สัตว์สงวน <laughs> บ่สัตว์แปลกๆอย่าเอามาเลี้ยงอย่าเอาเข้าบ้านเป็นอัปมงคล เรือบางคนนี่เก่งนะ ต้นไม้ใหญ่ๆไปพกพาสามซี่ไป เชื่อว่ามีที่ผ้าอารักษ์ที่ว่ารักษาอย่าไปตัดอย่าไปโค่นอย่าไปทำลาย ก็ช่วยอนุรักษ์ต้นไม้อนุรักษ์ธรรมชาติได้ดีเหมือนกัน <laughs> ความเชื่อบางอย่าง เอาวันนี้วันศุกร์ คนแต่แรกก็ว่าวันนี้ห้ามเป่าศพ ห้ามเป่าศพวันศุกร์ เพราะว่าจะไม่เป็นมงคล เนื่องจากวันศุกร์นี่เจอดี วันศุกร์นี่เป็นวันแห่งความโชคลาภก็ว่าแบบนั้นเหมาะกับการทำงาน โดยเฉพาะคนที่ทำงานราชการในวันศุกร์นี่เป็นวันที่เขาชอบ เพราะเป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์ <laughs> ต่อเช้าวันเสาร์ต่อหรือวันอาทิตย์นายหยุดสองวันอันคน ราชการก็ นะแต่จริงๆแล้ว วันไหนก็เป้าได้นะเหมือนในกรุงเทพ หรือปริมณฑล แต่วัดมีน้อยแต่ชุมชนหน้าแน่นหรือคนมาก เขาแยงโต๊ะ เขาแคบถ้ำกันให้จบ ไม่ได้ถือวันอยู่เหมือนบ้านเรา นะ แต่บางคนเขา ไม่กล้าเปลี่ยนแปลงนะ กลัวจะปันนูจะปันนี่ นะเนี่ย เพิ่นก็มาสุขนี่ มันมีสองความหมายเหมือนกันนะ ความเหยความสุข ใครๆทุกคนชอบเจ้าเฝ้าวิ่งหา ฉันก็สุขแกก็สุขทุกเวลา แต่ดูหน้าตาแห้งยังแคลงใจ ถ้าเราเผา ตัวตัณหา ก็น่าจะสุข ถ้ามันเผา เราก็สุขหรือเกรียมได้ เขาว่าสุขสุขเน้ออย่าเฮ่อไป มันสุขเย็นหรือสุขไม่ให้แน่เอ่ย นั่นก่อน สุขกอหรือสุขกอล่ะ เอาละเวลาแก่หมดแล้วก่อนจบรายการฝากข่าวประชาสัมพันธ์ท่านฟัง ช่วงนี้ที่ จังหวัดพัทลุงนี่ มีงานโน้นเลย พระ พระพุทธนิรโรคันตรายชัยวัฒน์จตุรทิศ หรือว่างานกาชาดพัทลุง จัดมากี่วันแล้วหลายวันแล้วนะจัดมา นี่จะพูดถึงพระพุทธนิรโรคันตรายนี่เป็นพระโคบานโคเมือง เป็นพระพุทธรูปประจำภาคใต้เป็นผู้ชนียวัตถุคู่คนเมืองลุง ประดิษฐานอยู่ที่ศาลาจตุรมุข นี่เมื่อก่อน เคยไปกราบก็พรเป็นประจำเลย ถือว่าศักดิ์สิทธิ์เป็นพระที่ เป็นพระพุทธรูปอะไรล่อปังสมาธิ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าในโปรดเกล้า พระราชทานไว้ที่จังหวัดเราเมื่อ ยี่สิบสี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด หลายปีนะ ถือว่าทุกๆปีเราควรระลึกถึงฐานตัดกว้าง ขอพรก็ไรเรือทำบุญ และก็ไปเที่ยวงานกาชาดกัน เอาละเวลาหมดแล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับการติดตามรับฟัง
You did.
ก็ท่านทั้งหลายมีครอบครัวที่อบอุ่น มี โชควาสนาในทางที่ดีคืออายุวันนะสุขะพละ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองพบกันใหม่ครั้ง วัน พระนา เจริญพร ท่านสาธุชนกำลังเปิดคลื่นเสียงรับฟัง จากสถานีวิทยุ วัฒนธรรมและการท่องเที่ยว หนึ่งร้อยเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ วันนี้ตรงกับวันพระ ศุกร์ที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้น แปดค่ำ เดือนเจ็ด เบื้องต้นเสนอพุทธภาษิตบทว่า จิรัปปวาสิง ปุริสังทุรโต โสธิมาคตัง ยาติมิตตา สุวัฏาจะ อภินันทันติ